คืออำมาตย์สันนะ โอ้ย โอ้ยละโน องค์เอ๋ยเพื่อว่าองค์พระโคดมเจ้าเสด็จลงมาเกิด เดินไปเจ็ดพระบาทเก้าบัวขาวใด แม่นหาพ้องบัวขาวใด แม่นหาพ้อง เอ้ย เอ้ยเอ้ยนอ โอ้ยพ่อพระองค์ประสูติแล้วห้อยพระบาทถึงดิน มีอุบลบัวหับดอกบานห้องเท่าเสด็จเดินไปเจ็ดเก้ามีอุบลเจ็ดดอกออกมาห้องงับไว้เป็นหน้าไข่ตาอ่อน ในพระอุตตสอนมีคำว่าพระคาถา ว่าอัคโคหะมัตตะเศโธหะอิมิโลกัตตะดอกกล่าวคำแถลงต้าน แปลว่าโลกานี่เฮามาเพื่อเป็นใหญ่เกิดเพื่อเป็นใหญ่แท้ภายใต้มนุษย์คน เจ้าว่าในข้างนั้นสหศาสตร์ทั้งเจ็ดเกิดขึ้นมานำกันห่วมกลุ่มมาหน่อยหนึ่งก็พิมพ์ผ้าสอยสอยวอยเกิดห่วมสองอานนท์ก็เกิดรวมวันนั้นไตตามสามละพี่น้องคืออำมาตย์จันนะสี่กรุทายีอำมาตย์ในนครกวง ห้าคือกันตะกะมาประจำองค์พระที่นางโหโกโพนอแก้วข้าวนั้นห่วมพระองค์ เจ็ดคือขุมทรัพย์แท้ทั้งสี่ป่าโกดเกิดขึ้นมางามงดห่วมพระองค์ในลา มีมุเทวดาเจ้ามาคอยตอนแต่งแสดงฤทธิ์เดชหูคนคูนังตะลึง มีทั้งทอน้ำร้อนน้ำอุ่นพอดีไหลจากบนเวหา พาลงทรงล่างน้ำเย็นไหลมาพร้อมมาทรงพระเจ้าทานพ่อแต่เสร็จเรียบร้อยเจ็ดเก้าคอยเดินมีอุบลดอกไม้เจ็ดดอกห้องงับเกิดตามห้อยพระบาท่ามันดอกบัวบานแล้วเป็นพระสุรเสียงว่าว่าจาออกว่า ที่เป็นผู้เอกอ่านผู้ที่เป็นผู้เอกกาในพื้นแผ่นไต บอกว่าโลกนี้ได้ที่เป็นหนึ่งบ่มีสองว่าอัคโคหะมัตตมิงโลกัสสะนันกล่าวคาถาไว้ มีคนเอามาใส่คาถามาเราวันพระพุทธเจ้าลงไตแผ่นไต พากันจำจื้อไว้สหศาสตร์ทั้งเจ็ดในวันเพ็ญเดือนหกเกิดดอมพระองค์เจ้าเสนานำความเฒ่าเสนานำความเขาเมื่อทูลพระองค์ใหญ่สีสุทโธตนาไทยนำสร้างแห่กระบวน เอาแม่เนื้ออ่อนอ้วนกับดาวนครศรีกับนครคีรีแห่งกรุงกบินกวาง สัตสาวาโยทวงพากันแตกตื่นหกเมื่อลูกกระทาทวงสวงตันเจ้ายืนคอฟังเสียงอออดออกระบวนเฮแต่ตัง จากสวนลุมพินีไพเตาขึ้นเมื่อบางประชาชนพ้นลานดีใจสมซื่นตื่นปันป่าอยู่ห่วยมีน้ำเจ้าไม่มาทั้งสิบหกสันฟ้าสิบห้าแผ่นดินสนุกมีความสุขทั้งเมืองกระเดืองดังฟังกอง กระเดืองดังฟังแจ้งกุ้งกระบินเคยแข่งก็เลยมีน้ำซุ่มกุมผู้เต่าผู้เต่าห่มเต่าบ่ซื่นบาน ประดุดดังว่าบ้านเมืองเกิดเป็นสวรรค์กุมได้ได้กระโศกันแต่เรื่ององค์พุทโธเจ้าพ่อจะเจ็ดวันเขาทั้งเมืองข้างใหญ่เรื่องอิหยังกะจังใดสู่เรื่องเรื่องพระองค์คือว่าแม่พระเจ้าพระนางนาฏสีหาหรือว่ามหายานางสู่ปุ่มม่านหน่อยพ่อจะเจ็ดวันคอยมารดากับเตาเมื่อสวรรคตฝ่าเจ็ดมือต่อมาแม่พระพุทธเจ้าตายจากพระบิดาสีหามายาเต่าขึ้นเมื่อฝ่าปล่อยโคตมีลาเป็นคนเลี้ยงลำสิทธาอยู่กำเสวยน้ำและนมพ่อจะพระแม่มมโอคะสงสารสิทธากุมารแม่นมโจมอุ้มสาวสนมหอมหุ่มคืนวันบ่ได้อยู่สีสุโธเป็นพ่อหมายหรือเอา น้อง เข้าความแทนหรือเอา น้องเข้าความแทน เอ้ยเอ้ย เอ้ยน้อง